สวัสดีครับ เฮาก็ฮอดงานแล้วเด้อพี่น้อง ถึงงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูรถบอสนะครับผม ว่ารถบอสเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้รถพระเต้เต้ก็จัดเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเต้เต้นะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว พร้อมไหว้นะครับผม แผนกคอสตูมกำลังทำงานกัน อันนี้เต็นท์อาร์ต อันนี้เต็นท์อาร์ตอาจจะใช่นะครับ นี่นะครับผม มีรูปด้วย โอ้โห วันนี้ มื้อนี้มีเนื้อย่างพี่น้อง มีเนื้อย่างนะครับผม ของหัวหน้านะครับผม พาขึ้นไปดูนะครับ แต่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม จัดเรียบร้อยนะครับ จัดเรียบร้อย หวีไดร์เรียบร้อยหมดแล้ว ถังขยะเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลิปสติกก็เรียบร้อยนะครับผม ขนตงขนตาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ที่นอนเรียบร้อยนะครับผม เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับ ชุดเพชรเรียบร้อยครับ ชุดเพชรจัดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม รองเท้าเช็ดเรียบร้อยนะครับผม รองเท้าเช็ดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมอยู่ในตู้ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เสื้อผ้าจัดเรียบร้อย ชุดร้องเพลงจัดเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เสียงเรียบร้อยนะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม พร้อมพักผ่อนนะครับผม พร้อมพักผ่อนนะครับ ครับ แดนเซอร์ก็จัดของนะครับ แดนเซอร์จัดของแล้วนะครับผม ตอนนี้จัดของ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผม ขอส่องหน่อยนะครับ เต็นท์อาร์ตจะใช้กันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ของเต้เต้เป็นคนจัดนะครับ เรียบร้อยคือกันนะครับผม อันนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม